สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วกับธนะเพชรยนต์นะครับที่สำนักงานใหญ่ของทางเพชรยนต์กันเลย วันนี้นะครับอยู่กับ channel 7ที่นั่ง Fortuner นะครับมีเจ้า HRV เข้ามาใหม่คันนี้เลย ปี 2018 นะท่านผู้ชมรอเราเอาการรอเราเร้าใจกันแบบนี้เลยนะ ราคาเบาๆ629,000 บาทนะครับเลขไมล์112,000 กิโลเมตรเองนะครับท่านผู้ชม รอมากๆท่านใดสนใจนะ ดูกันยาวๆกันไปเลย เดี๋ยวท้ายคลิปมี บอกโปรโมชั่นกันอย่างแน่นอนอ่ะเอาเราครับ วันนี้ท่านผู้ชม 629,000 บาท ส่งเพียงประมาณเดือนละ 12,000เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะมาเริ่มดูที่จุดแรกกันเลยท่านผู้ชม จุดแรกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะไม่ในตัวของตัวไฟเขาเนี่ยท่านผู้ชมเป็น ไฟ เขาเรียก ไฟต่ำไฟสูงโปรเจคเตอร์หลอดฮาโลเจน มีไฟหรี่เป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกัน และสภาพใช้งานของเขาเนี่ย ดูดิครับท่านผู้ชม ใสๆสะอาดไฟ Daytime Running Light ยังเห็นชัดๆ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากสำหรับไฟ Daytime Running Light ของเขา ก็สภาพไฟเนี่ยยังไม่ได้ขัดนะครับท่านผู้ชม ถ้าผมขัดให้แล้วก่อนออกเนี่ย รับรองรับประกันสวยงามน้องๆ ป้ายแดงอย่างแน่นอนนะครับ แบบนี้เลยและเสริมหล่อมาให้ข้างบนนะ ตัวไฟมีคิ้วชุบโครเมียมมาให้แบบนี้เลยท่านผู้ชม ยาวมาถึงกระจังหน้า 1 เส้นของ HRV แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะทำให้แบบสปอร์ตขึ้นนะในส่วนของกระจังหน้า ของเขามี H ตัว H อยู่ตรงกลางแบบนี้ท่านผู้ชม ใช้ได้ทะเบียนสวยๆ อย่างที่ผมบอก 2กไก่ชอชิง747 แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะท่านผู้ชม สภาพเหมือนกันเลยดูนะครับ สีผิวของเขาไม่มีคลื่นเลยนะครับ เป็นผิวพรรณที่สะอาดสะอ้านใสๆไม่มีรอยคลื่นรอยเก็บงานมาอย่างแน่นอนแบบนี้เลย สวยๆรอๆ อยากได้โทรเข้ามา 0989247075 เดี๋ยวผมยินดีให้บริการกันเลยนะครับผมอ่ะ มาดูกันชนแบบนี้ใกล้ๆ สภาพกันชนหน้านะผิวพรรณด้านหน้า โอเคมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคเลย สำหรับผิวพรรณนี่กันชนด้านหน้าสีดำนะครับ เล่นหูเล่นตากันอย่างแน่นอน เงาเงาเลยนะ ถ้าขัดแว็กดีๆนี่เงามากนะครับสำหรับกันชนข้างล่างสเกิร์ตด้านล่างนะครับ แบบนี้เลย ปุ๊บมาดูที่ด้านซ้ายกันเลยนะมาดูที่ล้อเลยล้อแม็กอลลอย two-tone นะครับท่านผู้ชม หัวน็อต5 เม็ดนะแบบนี้เลย ของ Honda แท้แน่นอนนะดูได้ two-tone แบบนี้หน้าเงาร่องลึกดำนะท่านผู้ชมรอระบบดิสเบรกแบบนี้ก็เลยยางเนี่ย 215/55 R17 ขอบ 17 ยางปี 2022 นะครับท่านผู้ชมรถคันนี้เปลี่ยนยางมาแล้ว1รอบนะ ปีเกิดของเขาปี 2018 แกขับครบ 4 ปีแกเปลี่ยนเลยนะแสดงว่ายางอันเนี้ยใหม่ๆนุ่มๆขับได้ยาวๆอย่างแน่นอนเดิมแท้โรงงาน นะหมายถึงตัวแม็กนะท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวยางนะครับ แบบนี้เลยซุ้มล้อเดิมๆหัวเป็นน็อตเดิมๆแบบนี้ สภาพซุ้มล้อเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านเร้าใจนะเห็นไหมครับมีสี mark โรงงานอยู่ด้วย ท่านผู้ชมครับสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมใครตามหาอยู่โทรเข้ามานะ HRV มีมาน้อยนะ ไม่คอยเจ้าของด้วยนะสำหรับ Honda HRV เนี่ย ท่านใดอยากได้สีขาวอยากได้สีอะไรโทรเข้ามาบอกไว้ก่อนได้เลยนะเพื่อจะเตรียมหาให้ท่านผู้ชมได้นะครับผมแบบนี้เลย ดูสภาพผิวพรรณแล้วรอยหยักรอยโค้งแล้วโอเคใช้ได้เร้าใจถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอน นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันที่กระจกพับไฟฟ้าเลย นี่กระจกข้างพับไฟฟ้านะเป็น LED นะสีเดียวกับตัวรถท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยรอเราเร้าใจกันอย่างแน่นอน คันนี้เป็นตัว E น่าจะเป็นกระจกธรรมดานะครับท่านผู้ชมแต่เป็นพับไฟฟ้าเดิมแท้แน่นอนนะของ Honda ดูได้ครับยี่ห้อ Honda อยู่ข้างล่างแบบนี้ไม่มีเปลี่ยนสติกเกอร์ยังอยู่ด้วยท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมครับคันนี้เดิมแท้เลยเนี่ยผมเดินมา จนถึงตรงนี้ก็ยังเป็นของเดิมแท้นะสำหรับกระจกข้างกระจกหน้านี่ของ Honda เลยไม่มีเปลี่ยนกระจกไม่มีโดนชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะแบบนี้เลยสภาพ โครงสร้างด้านข้างเนี่ยท่านผู้ชม ดูนะครับรอยโค้งรอยเว้ารับแสงเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยไม่มีคลื่นด้วย แบบนี้เลย ค่อนข้างจะโอเคท่านผู้ชมแบบนี้เลย มาชมด้านท้ายนะครับเป็นแบบนี้เลยสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วย แบบนี้เลย ทะเบียน2กไก่ชชิง747อย่างแบบนี้เลยอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมขออภัยนะพอดีมีลูกค้ามาขยับรถนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอ dead air นิดนึงท่านผู้ชมโอเค แบบนี้เลยด้านท้ายนะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับผมก็รถเพิ่งล้างนะให้ดูได้เลยรถเพิ่งล้างมีน้ำออกจากท่อนะต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมรายงานตามตรงนะไม่มีโกหกแน่นอนสภาพสีตัวรถด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่สมบูรณ์ สีเดียวกันทั้งคันและไม่มีคลื่นเลยอย่างที่ผมบอกไม่มีคลื่นเลยแสดงว่าไม่มีเคาะไม่มีเก็บสีอย่างแน่นอนสัญลักษณ์ i v ยังอยู่นะ ให้ดูได้ i v ยังอยู่แบบนี้เลย Honda ยังอยู่ ใช้ได้นะครับความใหม่ความสวยของเขาเนี่ยใช้ได้กระจก เดิมแท้แน่นอน ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ข้างบนแล้ว เสาสัญญาณคีบฉลามแบบนี้เลย สวยๆรอๆสภาพเพดานก็สะอาดสะอ้านใสๆแบบนี้กันเลย ถ้ายังไม่จุใจโทรเข้ามาหาผมธนะเพชรยนต์เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับ แบบนี้อ่ะด้านล่างนะท่านผู้ชมในส่วนของกันชนล่างเป็นชุดของ HRV เขานะก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย มีไฟสะท้อนทับทิมอยู่ครบๆจบๆแบบนี้ เดินกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะ แต่จะไม่ใช่กล้องคู่ตัวนะท่านผู้ชม แต่เขาก็เดินมาให้แล้วนะ ต้องขอบอกว่าเป็นของประดับตกแต่งนอกอันนี้ท่านผู้ชมครับต้องขอบอกตามตรง แต่ถือว่าโอเค อ่ะเปิดออกมาท่านผู้ชม เปิดออกมาโอ้โห อุปกรณ์ต่างๆท่านผู้ชมยังอะไรมีนะแบบนี้เลย ขออภัยด้วยนะเซลล์ท่านอื่นเก็บไม่เรียบร้อยนะแบบนี้อ่ะเรียบร้อยก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอก อย่างอะไรมีครบจบแบบนี้ แล้วก็พวกเขาเรียกกันพวกกำมะหยี่เนี่ยท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะสะอาดเอี่ยมใหม่นะใหม่เลย สะอาดเอี่ยมมากๆไม่มีปัญหาการใช้งาน อย่างแน่นอนนะอ่ะมาดู ไฟท้ายนะท่านผู้ชมไฟท้ายไทยโคอิโตะนะแบบนี้เลยหัวเป็นน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คอยู่ ชัดๆลึกๆคมๆมนๆแบบนี้เลยนี่ครับหัวเป็นน็อตด้านท้ายไม่เคยขยับเห็นเม็ดอาร์คซะด้วย ซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะท่านผู้ชมแบบนี้เลย สวยงามจัดๆนะคันนี้โอเคเลยมาดูดิท่านผู้ชมดู แบบนี้เลยท่านผู้ชมไฟท้ายเดิมแท้เหมือนกัน ทั้งหน้าและหลังและซ้ายนะคันนี้ได้ถาดรองด้วยนะครับท่านผู้ชมได้ถาดรองแบบนี้ไปเลย แถมให้อยู่แล้วนะมาอย่างไงให้อย่างนั้นอยู่แล้วสำหรับถาดรองนะครับผมโอเคใช้ได้นะเดี๋ยวผมไปเริ่มเปิดข้างในให้ดูเลยท่านผู้ชมว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับก็ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมคลิปนี้เหมือนจะ dead air เยอะนะครับผมเพราะว่าโดนก่อกวนนะครับอ่ะ แบบนี้เลยท่านผู้ชม หัวน็อตไม่เคยขยับแบบนี้สภาพสีภายในเนี่ย โอเค ใช้ได้ท่านผู้ชม นี่สีประตูกับสีรถสีเดียวกันเลยนะแบบนี้เลยสภาพสีเนี่ยสวยๆไม่มีเย่เลยนะ ไม่มีเย่เลยอ่ะมาดูคานเสาบีกันบ้าง คานเสาบีเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบ เห็นหัวเม็ดน็อตเห็นพวกอะไรพวกนี้อยู่นะท่านผู้ชมโอเคเลยเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่งด้วยอ่ะ เม็ดอาร์คเนี่ยสภาพเม็ดอาร์คเนี่ย กลมๆมนๆคมๆมาแบบนี้เลย รอยจากโรงงานเลยนะครับผมใช้ได้นะความใหม่ความสวยของเขา รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่าง แน่นอนนะครับผมภายใน ผมบอกก่อนว่าภายในตกแต่งเป็นสีดำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลหน้าพวงมาลัย เบาะเนี่ยโอ้สีดำหมดเลยเบาะเนี่ยนะมี ABS มาให้ด้วยปลอดภัย safety แน่นอน เบาะหนังมีลายระบายอากาศสบายๆนุ่มๆกระชับรับตัวและตึงๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม เบาะใช้ได้นะใหม่ๆหอมๆแบบนี้พวงมาลัย multifunction ครบๆมีระบบ paddle shift มาให้ด้วยนะคันนี้เซตได้จากตรงนี้เลยท่านผู้ชม เซตได้จากตรงนี้เลยแล้วก็ multifunction พร้อมแบบนี้ สวยๆแล้วรอเดี๋ยวขึ้นรถมาให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า ขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมหน้าจอนะไม่มีไฟโชว์มีปัญหาอะไรนะตัวนี้ สะอาด เลขไมล์112,000นะ 12,000หน้าจอปกติเลยไม่มีไฟเขาเรียกพวกที่ต้องต่อเครื่องดูเลยนะไม่มีปัญหาการใช้งานใช้ได้ต่อยาวๆ แบบนี้เลยที่ผมให้ดูตอนแรกนะ HRV 1.8E 629,000 บาท ราคาตามนี้เลยท่านผู้ชม เนี่ยครับจอ Android เปลี่ยนมาให้แล้วนะเดินกล้องถอยหลังให้ด้วยนะท่านผู้ชม ที่ผมบอกแต่ไม่ใช่ของเดิมศูนย์แท้แน่นอนนะแต่ เป็นจอที่เขาเปลี่ยนมา แบบนี้เลยท่านผู้ชมสวยๆ เอด้านหน้าเนี่ยท่านผู้ชมคนหน้าเนี่ยนั่ง HRV จะเย็นเจี๊ยบเลยเพราะว่านี่ มี A ให้3ตัวด้านหน้ามี Airbag ให้พร้อมแบบนี้ คอนโซลตู้สีดำเป็นหนังนะอย่างที่ผมบอกหนังเทียมหนังแท้ก็ ว่ากันไปหนังเทียมแน่นอนท่านผู้ชมต้องพวกนี้อ่ะ ไล่เข้ามาอีกนิดกลับมาที่คอนโซล วิทยุนะมาเจอแอร์ท่านผู้ชมแอร์ยังสวยนะคันนี้ แอร์ดิจิตอลออโต้มีให้ครบ on off ได้หมด engine start อยู่ข้างๆนะสวยๆเงาๆหล่อๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมหล่อมากคันนี้ เกียร์ออโต้แบบนี้ทรงสปอร์ตมากขึ้นนะเร้าใจสปอร์ตถูกใจวัยรุ่นแน่นอน นี่เลย ท่านใดอยากออกให้ลูกให้หลานนะคันนี้ก็หล่อมากๆนะลูกหลานขับเรียนมหาลัยปลอดภัยก็ปลอดภัยสวยหล่อกันด้วยนะท่านผู้ชมท่านใดสายเปย์ลูกนะมาจัดกันเลยคันนี้ใช้ได้นะท่านผู้ชมใช้ได้ บอกเลยว่าใช้ได้เดี๋ยวเปิดประตูหลังให้ดูนิดนึงท่านผู้ชมคันนี้จะเปิดประตูหลังตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยเปิดมาเหมือนด้านหน้านะครับสวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยในส่วนของเบาะเนี่ย สะอาดสะอาดและก็ใหม่มากๆไม่ยุบไม่แตกเลยนะ ใช้ได้เลยอยากให้ท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาจับจองนะครับคันนี้ 619,000 บาทโอ้โหท่านผู้ชม สวยมากรถสวยราคาถูกแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะท่านใดว่าแพงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ารถเรา สวยถูกแน่นอนเพราะว่าถ้าเทียบในเรื่องของคุณภาพเนี่ย เราดีอย่างแน่นอนนะเพิ่มมาหมื่นสองหมื่นท่านผู้ชมซื้อคุณภาพอย่ามองว่าเปลืองนะครับผมต้องบอกไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดสภาพโครงสร้างห้องเครื่องกับฝากระโปรงหน้ารถให้ดูนิดนึงนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมเปิดออกมาขออภัยวางอีกทีนึงนะ แบบนี้ เปิดออกมาให้ดูเลยสภาพห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะโมเดลเครื่องเป็นแบบนี้เดินนิ่งๆนิ่งๆเลยอันนี้เป็นเสียงของเครื่องธรรมดาที่สตาร์ทอยู่กับที่นะครับท่านผู้ชม เพราะงั้นจะโอเค สะอาดสะอ้านพูดอย่างนี้ดีกว่าแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เลยท่านผู้ชม ใช้งานต่อได้ยาวๆเดี๋ยวเราดูแลให้อยู่แล้วนะอ่ะมาดูสภาพ เม็ดอาร์คของโครงสร้างเครื่อง นะซีลมะพร้าวนุ่มๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูได้จิกเข้านะเม็ดอาร์คกลมๆเรียงกันขนาดเท่ากันแบบนี้ นี่ที่แต้ม mark นะสีนี้เลยรถเป็นสีเทาที่แต้ม mark เป็นสีนี้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นนี่ 30L T7A นะมีอยู่ครบแน่นอนหัวเมน็อต ต่างๆเดิมๆไม่เคยมีขันจริงๆนะท่านผู้ชมอันนี้จริง ๆ เลย ดูได้ไม่มีขันนะ แก้มข้างในนอนนิ่งสนิทเลย ข้างบนด้วยนะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคันนี้ไม่มีเก็บงานเพราะว่า รถสวยจริงๆท่านผู้ชมรอเจ้าของมา เดี๋ยวจัดการเก็บให้อย่างแน่นอน ให้เจ้าของมาชี้เลย ตรงนี้เลอะนะครับเซลล์เดี๋ยวเก็บให้ผมด้วย เซลล์นะครับ ตรงนี้ จัดการให้ผมได้ไหมได้หมดนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่ามาซื้อกับผมก็เดี๋ยวจัดน้ำมันให้1,000 2,000กันไปเลยนะ เอาแบบว่าเซลล์ขายเอารออย่างเดียวนะท่านผู้ชมไม่ขายเอาตังค์วันนี้อยากได้ยอดตัวเลขไม่อยากได้ยอดเงินนะครับผมท่านใดคิดว่าซื้อกับเซลล์ท่านอื่นแล้วได้เยอะมาบอกผมผมเกทับหมดทั้งบริษัทนะครับ ดูท่านไหนไม่สำคัญ แต่ดูผมแล้วได้ของแถมเอาเป็นว่าเรื่องนี้จบแน่นอนท่านผู้ชม บอกเลยว่าไปบอกเลยเขาให้แล้วบ้างเดี๋ยวผมให้เยอะกว่าเขาแน่นอนเขาขายได้ตังค์อ่ะผมขายไม่เอาตังค์อ่ะรับประกันว่าใครให้เยอะกว่า ตรงนี้เลยท่านผู้ชมมีแค่ตรงนี้เลย ผมบอกเลยนะว่ามันเหมือนกันที่เพชรยนต์เนี่ย รับประกันการันตีให้เหมือนกันอยู่แล้วนะ บอกเลยว่ามาหาผมรับประกันว่าถูกและครบกว่าเขาอย่างแน่นอนนะ วันนี้ที่นี่เพชรยนต์ธนะเพชรยนต์เข้ามาที่เพชรยนต์อยากได้เยอะอยากได้ถูก ต้องโทรหาธนะเพชรยนต์นะครับผมเพราะว่าขายเอาที่อย่างที่ผมบอกไป รับประกันได้ท่านผู้ชม ผมไม่เอาอะไรเลยยังได้นะ อยากได้ยอดขายจริงๆนะวันนี้นะที่มาถ่ายให้ดูกันเนี่ย สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วอย่างที่ผมโม้ไปแล้ว อย่างที่จะบอกก็คือท่านใดอยากได้คันนี้อยากจัดไฟแนนซ์นะท่านผู้ชม จัดไฟแนนซ์คนเดียวจัดได้เต็มแน่นอนนะ ราคาจัดเต็มอยู่ประมาณ 7กว่าเลยนะคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้เลยนะ เริ่มต้นที่ 2.59 นะครับท่านผู้ชม 2.59 ถึง 2.99 เลย 59 นี่เริ่มที่ 4 ปีนะ 4 ปี 2.99 นี่เริ่มที่ 7 ปีนะท่านผู้ชมผ่อนถูกๆอย่างแน่นอน เดือนละประมาณ 11,000 12,000เบาๆแบบนี้ได้รถสวยๆสภาพดีๆ safety ครบๆแบบนี้ไว้ใช้งานเลย แล้วก็หล่อๆด้วยหรือ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับ เข้ามาดูแล้วอยากออกรถให้ลูกให้หลานไว้ใช้เนี่ย คันนี้เหมาะสมวัยรุ่นมีสไตล์อย่างแน่นอนนะรับประกันได้ว่าสวยงามตามท้องเรื่องอย่างที่ผมบอกเลยวันนี้อ่ะโมกันมาเยอะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปอยากได้คันนี้โทรเข้ามาผม 0989247075 เดี๋ยวเซลล์ธนะจับเตรียมรถไว้รอเลยท่านผู้ชม วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ